สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะเราจะทดสอบปืนลูกโม่ขนาดลำกล้อง 3 นิ้วนะครับ งานจากค่าย ZORAKI นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นรีวิวอัปเดตของเล่นใหม่ที่มาเมื่อประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะเรารีวิวตัวของเล่นที่เข้ามารอบโควต้าของปีที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้นี่เป็นน่าจะเป็นรีวิว แห่งความทรงจำอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่า ตัวของรีเทเนี่ยโควต้าณเวลานี้ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็นโควต้าในรอบของปีที่แล้วที่ได้รับอนุญาตนำเข้าจากกรมการปกครองนะครับ แล้วก็ผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรมาอย่างถูกต้องนะครับ ก็น่าจะเป็นรีวิวแห่งความทรงจำของตัว ZORAKI ลำกล้อง 3 นิ้ว เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นตัวลำกล้อง 2 นิ้วกับ 2.5 นิ้ว ซึ่งตัว 3 นิ้วเนี่ยขออนุญาตมาทำรีวิวแยกนะครับอ่ะวันนี้ เรามีโควต้าเข้ามา 2 สีครับ แพ็กเกจบรรจุจะมาบรรจุแบบนี้เลยนะครับ กล่อง มีคู่มือมา1นะครับ คู่มือมา 1 ตัวยิง flare นะครับ ตัวยิงพลุแสง แล้วก็ตัวแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้องนะครับ มาให้สำหรับ 3 นิ้ว นี่คือตัวปืนครับ สีดำดุๆแบบนี้เลยนะฮะ สีดำนี่นะครับ สีดำอ่ะ ตัวต่อไปเป็นสีเงินนะครับ สีเงินนะครับนี่ ส่วนตัวนี้ ถุงเงินครับ <laughs> โอเคไอ้กล้องมาดูใกล้ๆครับ ตัวสีเงินนี้อาจจะดูแลดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นลาย เขาเรียกว่าลายนิ้วมือนะลายเขาเรียกลายน้ำมันนิดนึงนะเพื่อนๆครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าไอ้ตัวปืนเนี่ย มันแค่นี่ฮะ พ่นน้ำมันลงไปนะ ก็จะเงางามขึ้นมาทันทีแล้วนะครับ สีดำเช่นเดียวกันนะนี่สีดำถ้าได้น้ำมันก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำมันที่ผมใช้อยู่คือน้ำมันทรีบอล007นะครับ สามารถฉีดล้างทำความสะอาดลำกล้องนะครับ หรือว่าทำความสะอาด ตัวรอยที่เกิดกับตัวปืนนะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับ ปืนจริงๆแล้วเขาขายอยู่ในอุตสาหกรรมที่เขาใช้ล้างปืนจริงนะฮะไม่กัดเหล็กยางโพลิเมอร์นะครับ ล้างคราบตะกั่วเขม่า ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ แมวเราหนีซะเหม็นน้ำมันป่ะ นี่ฮะพอใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บปืนก็จะดูแลดูสวยงามแบบนี้เลยนะครับ คือจากโรงงานมาเนี่ยเพื่อนๆครับมันอาจจะเป็นรอยขนแมวรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ เราแค่เอาน้ำมันพ่นปืนก็จะเงางามเลย จริงๆแล้วทุกกระบอกก่อนที่จะมีการจัดส่งให้คุณลูกค้าจากที่ร้านนะครับ ที่ร้านเนี่ยช่างทีมงานก็จะเอามายิงทดสอบให้คุณลูกค้า1นัด แล้วยิงดูว่าโม่เนี่ยหมุนปกติทุกโม่นะครับเนี่ย ปืนยิงดีไม่มีติดขัดนี้ครับก็จะมีการ ทดสอบให้1นัด แล้วก็จะมีการจัดส่งให้นะครับทดสอบว่าตัวเข็มแทงชนวนหรือระบบของตัวปืนเนี่ยยิงแล้วปืนแตกทำงานปกตินะครับ นี่คือปืน blank firing gun หรือปืน blank gun ที่เพื่อนกำลังชมคลิปวิดีโออยู่นะครับไม่ใช่ปืนจริงนะครับ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายคลึงกับปืนจริงทุกอย่างแต่ ไม่มีหัวกระสุนออกทางลำกล้อง มีแค่แสงและเสียงเท่านั้น ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเก็บเสียงนะครับ ที่แถมมาก็เป็นตัวยิง flare นะครับ ตัวยิง flare จริงๆแล้วผมว่าส่วนตัวผมนะมันแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยทางกรมการปกครองไม่อนุญาตให้นำเข้าตัวพลุแสงหรือ flare เนี่ยที่ยิงแล้วมันเกิดเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือเกิดแสงสีส้มขอความช่วยเหลือเนี่ย มาเล่นในไทยก็คืออนุญาตเฉพาะตัวปืนแล้วก็ลูกปืน blank gun เท่านั้นนะครับตัวนี้คือโรงงานเขาแถมมาเพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันขายทั่วโลกเลยในสหภาพยุโรปเขามี flare ขายกันแต่บ้านเราอนุญาตแค่ตัวปืนแล้วก็ตัวลูก blank gun เท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นดีๆของเราวันนี้นะครับ โปรโมชั่นสุดท้ายที่เราจะ ให้กันสำหรับปืน blank gun ในรุ่นลำกล้อง3นิ้วก็คือ 7,900 บาทอ่ะเอาไปเลยลูกกระสุนตัวนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อแยกนะครับ กล่องละ 1,200 บาทนะครับแต่วันนี้ในราคา 7,900 เราแถมให้คุณ1กล่อง นะครับเราแถมให้คุณ1กล่อง นี่คือ50นัดนะครับลูกจาก ยี่ห้อออกุซาน ผลิตจากตุรกีนะครับสามารถเก็บได้30ปี กรมการปกครองอนุญาตนำเข้าลูกปืน blank gun มาจำหน่ายในประเทศไทยเป็น ดินดอกไม้เพลิงหรือว่าเป็นพรบเกี่ยวกับ ดอกไม้เพลิงนะครับดังนั้นลูกปืน blank gun จะใช้ดินดอกไม้เพลิงหรือดินแรงดันต่ำในการผลิตลูกปืน blank gun มาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับหรือว่าทั่วโลกก็จะใช้ กฎเดียวกันนะครับก็เป็นดินแรงดันต่ำซึ่ง จะมีประกายไฟออกทางลำกล้องนะครับสำหรับปืนลูกโม่ก็จะใช้ลูกเดียวกันกับตัวแมกกาซีนนะครับ แต่จริงๆแล้วปืนลูกโม่มันมีลูกกระสุนเขาเรียกว่าลูกยี่ห้อเมกานะครับเมกา 9x22 M380R ตัวนี้1กล่องจะมี60นัด นะครับในโปรของเราเราแถมตัวนี้นะครับ เราแถมตัวนี้ฟังดีๆนะเราแถมตัวนี้ เพื่อนๆเลือกตัวนี้ สีดำหรือสีเงินก็ได้แต่เราจะแถม50นัด เพราะว่าตัวนี้กล่องละ 1,200 บาทแต่ตัวนี้มันจะกล่องหนึ่งมูลค่า 1,500 บาทเนี่ยเพื่อนๆถ้าต้องเพื่อนต้องการตัวนี้60นัดนะมีเยอะกว่านะครับ เพื่อนๆต้องเพิ่มตังค์อีก300บาทนะครับเพิ่มตังค์อีก300บาทจาก 7,900 เพิ่มอีก300ก็จะเป็น 8,200 บาทเพื่อจะเอาลูกปืนเป็น60นัดตัวนี้นะครับแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะมาเปิดดูกันครับ1กล่องมี60นัด แบบนี้ นะครับ ความยาวของปลอกเหมือนกันตัวนี้คือลูก 380R นะครับตัวนี้คือลูก 9PAK นะครับจริงๆมันคือลูก blank gun เหมือนกันหัวกระสุนก็เป็น จุกสีเขียวนี่ไม่ใช่หัวกระสุนนะพูดผิดขออภัย จุกสีเขียวนี่คือจุกสีเขียวเหมือนกันเวลายิงก็จะถูกเปิดออกเหมือนกันแต่ ต่างกันตรงนี้ครับ ท้ายของจานท้ายของปลอกกระสุนสำหรับลูกโม่นะครับจานมันก็จะใหญ่กว่า อันนี้ลูกสำหรับลูกโม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไปใส่แมกกาซีนยิงไม่ได้นะ สำหรับตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งแมกกาซีนและลูกโม่มันจะมีช่องให้ ขอเกี่ยวปลอกกระสุนจับอยู่นะครับก็คือลูกตัวนี้โอกุซานของเรากล่องดำ นะครับแล้วก็ อันนี้สำหรับลูกโม่แล้วมันต่างกันยังไงมาดูครับ เวลาใส่นะครับอันนี้คือลูก ของโอกุซานนะครับที่แถมนะ อันนี้คือลูกที่ต้องเพิ่มตังค์อีก300นะครับเนี่ยนะ ประมาณนี้ลองดูนะครับ เห็นไหมแค่จานท้ายมันใหญ่กว่ากันแค่นั้นเอง แต่เวลายิงเสร็จก็เทออกได้เหมือนกัน ให้เสียงและแสงเท่ากันนะครับต่างกันตรงที่ความเท่ตรงนี้แหละ <laughs> แค่นั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้ อันนี้นะครับ เพิ่มตังเอานะครับ ประมาณนี้ ในราคา 7,900 บาทแถมลูก1กล่องนะครับ แล้วสั่งซื้อทำยังไงเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดที่จะสั่งซื้อปืน blank gun นะครับ ก็เพื่อนเตรียมสำเนาบัตรประชาชนให้ผม1ชุดนะครับแล้วก็ เซ็นกำกับสำเนาถูกต้องใช้ในการซื้อปืน blank gun เท่านั้นแล้วลงวันที่นะครับถ่ายรูป1ภาพ นะครับวิธีการสั่งซื้อนะถ่ายรูปมา1ภาพ แล้วก็อีกภาพหนึ่งเพื่อนๆถือบัตรประชาชนกับเซลฟี่รูปให้เรา1รูป นะครับเซลฟี่บัตรประชาชนตัวจริงกับรูปของผู้ซื้อ1รูปนะครับทำ2ขั้นตอน นะครับเพราะตอนนี้สินค้าเกี่ยวกับสิ่งเทียมอาวุธประเภท blank gun เป็นสินค้าควบคุมนะครับควบคุมมาตั้งแต่กรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยออกมาตรการมาตั้งแต่เรารู้ว่าเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเกี่ยวกับอาวุธปืนก็มาตรการในการซื้ออาวุธปืนและสิ่งเทียมอาวุธจะเข้มงวดขึ้นมากๆนะครับเราไม่จำหน่ายบีบีกันให้เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี และ ถ้าผู้ที่จะซื้อ blank gun นะครับ ต่ำกว่า 20 ปีเราก็ไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับมีหนังสือคำสั่งออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับจากกรมการปกครองนะครับถ่ายทอดมาที่จังหวัดนะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายทะเบียน แล้วก็แจ้งข่าวมาอย่างที่ร้านให้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผู้ซื้ออายุของผู้ซื้อและเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการซื้อนะครับดังนั้นการซื้อปืน blank gun อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ทำตามกฎนะครับระเบียบที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองวางไว้ให้เรานะครับก็1ภาพสำหรับบัตรประชาชน2เซลฟี่ภาพผู้ซื้อกับตัวบัตรประชาชนให้เรา1ภาพ นะครับทางร้าน จะมีเอกสารให้ท่าน1ฉบับนะครับเป็นเอกสารกำกับในการซื้อของที่ร้านผมจะมีเอกสารใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธนะครับแล้วก็รายละเอียดของผู้ซื้อชื่อนามสกุลเบอร์โทรเลขบัตรประชาชนขนาดลำกล้องสีตัวปืนอัตลักษณ์ของตัวปืนทั้งหมดที่มันอยู่ตรงนี้นะครับตัวปืนก็จะมี serial number นะครับมีหมายเลขปืนนะครับมีขนาดลำกล้องมีทุกอย่างนี้เราจะจดลงนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทาง หน่วยงานปกครองนะครับเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานปกครองประกาศให้นำท่านสามารถถือสิ่งเทียมอาวุธประเภท blank gun เนี่ยไปที่อำเภอเพื่อจดแจ้งนะครับเป็นสิ่งเทียมอาวุธตามภูมิลำเนานะเพื่อนๆอยู่สมมติอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมิอย่างนี้นะครับก็ ไปอำเภออะไรสมมติอำเภอเมืองชัยภูมิก็ถือบัตรประชาชนกับเอกสารที่ร้านให้ไป1ชุดเนี่ยไปที่อำเภอแล้วก็ให้เจ้าที่ช่วยดูนะครับเขาจะถ่ายรูปซ้ายขวาหน้าหลังในลำกล้องของตัวปืนแล้วก็ จด นะครับลงใบสด1และใบสด2เพื่อทำเอกสารกำกับให้ท่าน1ฉบับเก็บใส่กล่องมานะครับ วิธีการจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธผมทำ นะครับลงในช anel นี้แล้วนะครับวิธีการจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธด้วยตัวเองนะไปที่อำเภอเราทำเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์ไว้ในคลิปวิดีโอช่องนี้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูได้นะครับมีขั้นตอนยังไงและไปพบนายทะเบียนต้องทำยังไงจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆครับถือบัตรประชาชนแล้วก็ นำสิ่งเทียมอาวุธที่ท่านมีเคลียร์ทุกอย่างออกจากกันลูกกระสุนและแมกกาซีนแยกออกจากกันหมดนะครับในไปหาเจ้าที่ใน สภาพที่ปืนไม่ได้พร้อมใช้งานและปลอดภัยนะพร้อมกับบัตรประชาชนของท่าน1ฉบับนะครับถือบัตรประชาชนกับปืนไปที่โต๊ะอาวุธปืนและเจ้าหน้าที่จะทำการ จดแจ้งลงทะเบียนให้เรานะครับก็สามารถอ้างอิงด้วยจากเอกสารที่ทางร้านออกให้อย่างตัวนี้ครับคือมันเป็นเอกสารกำกับการซื้อขายนะครับไม่ใช่ใบรับรองอะไรทั้งนั้นนะครับทางร้านออกเอกสารกำกับการซื้อขายพร้อมกับข้อกฎหมายข้อควรระวังสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับกฎหมายหากท่านดัดแปลงถือว่าผิดกฎหมายอย่างนี้นะครับร้านก็จะมีเอกสารให้1ชุดท่านก็พับใส่ในกล่องไปให้ลูกค้าเวลาคุณลูกค้าซื้อกับเราเราก็จะมีเอกสารให้ไปด้วยนะครับแล้วท่านสามารถถือไปที่อำเภอนะครับ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ ประชาสัมพันธ์นิดนึงกรมการปกครองออกโปสเตอร์ตัวนี้มาหรือว่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้มานะครับเพื่อนๆท่านใดที่ดูจากหน้าจอแล้ว ตรงนี้ QR code ไม่ชัดเพื่อนๆสามารถแชทเข้ามาแล้วขอกับทางร้านได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโปสเตอร์ออกจากหน่วยงานราชการนะครับ เปิดให้ประชาชนจดแจ้งการครอบครองสิ่งเทียมอาวุธด้วยตัวเองตามลิงก์ QR code ตรงนี้ได้แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่อำเภอนะครับในวันเวลาที่ราชการเปิดนะครับเราก็สามารถทำขั้นตอนจดแจ้งเองได้นะครับแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะคือเราสามารถแจ้งให้ทางการทราบก่อนว่าเรามี blank gun หรือ BB gun ตัวนี้ครอบครองอยู่นะครับในเบื้องต้นเราสามารถจดแจ้งผ่านระบบออนไลน์ได้และเมื่อใดที่ ระบบจดแจ้งผ่านออนไลน์ผ่านนะครับก็จะขึ้นสติ๊กเกอร์เราสามารถลงทะเบียนในแอปไทย ID นะเมื่อผ่านเมื่อใดปุ๊บเราก็ต้องนำปืนกับบัตรประชาชนของเราไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งถึงจะเป็นการสำเร็จขั้นตอนการจดแจ้งนะครับแต่ก็เบื้องต้นก็คือเราสามารถ ทำเองได้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับอ่ะโอเคเรากลับมาที่ตัวปืน blank gun ตัวนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะยิงทดสอบให้ นะครับก็คือ โม่เนี่ยมันสามารถใส่ 6 นัดนะครับเหมือนปืนจริงเดี๋ยวมาพูดถึงระบบมันก่อน อ่ะระบบตัวปืนเรามาดูน้ำหนักตัวปืนครับ สีเงินเงา คือผมเคยทำรีวิวในตัว 2 นิ้วกับ 2.5 และ 3 นิ้วเนี่ย เราก็ทำเป็นรีวิวแยกแล้วกันเนาะน้ำหนักก็คือ 0.771 นะครับ ลำกล้องโมเดลสมิธตัวนี้ลำกล้องก็เป็นนี่นะฮะตั้งแต่ปลายนี้จนถึงตรงนี้นะครับ 3 นิ้วเห็นไหม3 นิ้ว ยี่ห้อ ZORAKI ด้ามใหญ่แบบนี้สวยๆเนาะฉีดน้ำมันแล้วหล่อเลยตัวนี้ วิธีการเล่นนะครับก็คือเหมือนกับปืนจริงปืนจริงทุกอย่างเลยกดดันไปข้างหน้านะฮะแล้วก็มือผลักโม่ออกมาแบบนี้ สามารถหมุนเล่นได้นะครับหมุนเล่นได้ ปืนลูกโม่ก็มีของ ZORAKI ก็มีแกนเหล็กอยู่เห็นไหมครับ แกนเหล็กในลำกล้อง ชัดเจนเลยนะไม่สามารถนำส่งอะไรออกทางปากกระบอกนะครับมีแค่แสงและเสียงเท่านั้นนะครับ ลำกล้อง3นิ้วน้ำหนักก็ 0.7 ประมาณ 7 ขีดนะครับด้ามก็เป็นด้าม พลาสติกนะครับด้ามพลาสติกสวยๆแบบนี้ ZORAKI R2 TD นะครับ TD 3 ก็คือ 3 นิ้วนะครับ Serial Number Make in ตุรกีนี่ครับมีรหัส ตรงโม่กับรหัสตรง ปืนนะครับตรงกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามายิงทดสอบดูนะครับ เอาใส่เข้าไป ตัวนี้ เห็นไหมครับประมาณนี้ โม่ ของตัวปืนนะครับเวลาเราง้างนกเนี่ยเรายิงเป็น2แบบนะครับเราสามารถยิงแบบ double แบบนี้ก็ได้หรือจะยิงง้างนกแล้วยิงแบบซิงเกิลก็ได้โม่จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมาทางซ้ายเนี่ยผมหมุนเนี่ยเห็นไหมโม่ก็จะหมุนมาทางซ้าย ประมาณนี้นะครับ โอเคขออนุญาตใส่หูฟังก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตประกายไฟที่ออกทางปากลำกล้องนะครับ ทดสอบปืน blank gun นะครับ ลูกโม่ R2 TD 3 นิ้ว 6 นัด 1 2 ง้างนกยิงก็ได้นะครับง้างนกยิง หมดแล้ว ประมาณนี้ นะครับ นี่คือตัว3นิ้ว นะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ นอกจากตัว3นิ้ว เรายังมี 2.5 นิ้วครับ นี่คือ 2.5 นิ้วสีเงินเงา นะครับและนี่คือ 2.5 นิ้วสีดำ ราคาเดียวกันนะครับโปร 7,900 บาทแถมลูก1กล่อง และนี่คือตัว2นิ้ว 2 นิ้วนะด้ามเล็กนะครับ และนี่คือตัว2 นิ้วด้ามเล็กเหมือนกันจะเป็นสีเงินเงา และตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวสีดำนะครับ ราคาเดียวกันนะครับโปรเดียวกัน 7,900 บาทแถมลูก1กล่อง สีดำสีเงินเงา สีบรอนเงินนะเราเหลือแค่นี้นะครับแล้วก็ อันนี้3นิ้วที่เราทำรีวิวเนาะ ส่วน 2.5 นิ้วจะมีสีเงินเงากับสีดำ นะครับก็คือทั้งหมดที่เรามีก็ตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่7โมเดลครับเพื่อนๆครับ ตรงหน้าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยชอบตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอแล้ววงได้ในราคาโปรเดียวกันนะ โปรโมชั่นเดียวกัน 7,900 แถมลูก1กล่อง ผู้ซื้อจะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับวิธีการสั่งซื้อก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปืนแบงก์กันสวยๆสักหนึ่งกระบอกครับ วันนี้ช่างยนต์ลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ